เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันดีมีข่าวดีมาอัปเดตอีกแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ หลังจากที่เช้านี้แอดได้อัปเดต วันนี้เป็นวันโอนเงินสำหรับเงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จะมีการโอนในวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับโรงงานที่แจ้งอัปเดต วันจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย มีโรงงานที่มาอัปเดตวันนี้เพิ่มเติมนะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ ใครยังไม่ได้กดให้รีบกดเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คลิปนี้เพจ Facebook สมาคมชาวไร่อ้อยลพบุรี ประกาศโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาล ที เอ็น สำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย รอบที่สอง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก อัตราตันละ เจ็ดสิบ บาทในวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ โดยโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาล ที เอ็น นะคะ สำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายรอบที่สอง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก อัตราตันละ เจ็ดสิบ บาท ในวันอังคารนี้ก็คือ ยี่สิบหก ธันวาคม โอนเข้าบัญชีค่าอ้อยธนาคารกรุงเทพนะคะ มาดูสรุปรายละเอียดสำรองจ่ายเงินเบื้องสุดท้ายของโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาล ที เอ็น นะคะ รอบที่หนึ่งจ่ายตันละ สามสิบ บาทในวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา และรอบที่สองจ่ายตันละ เจ็ดสิบ บาทในวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม รวมสำรองจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งร้อย บาทต่อตันนะคะ และอีกหนึ่งโรงงานที่จะมาอัปเดตในวันนี้ คือโรงงานน้ำตาลปราณบุรี จ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ราคาอ้อยขั้นสุดท้าย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง บาทต่อตัน ที่ สิบ ซี ซี เอส ราคาอ้อยขั้นต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตันนะคะ ที่ สิบ ซี ซี เอส เงินเพิ่มค่าอ้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง บาทต่อตัน ที่ สิบ ซี ซี เอส สำรองจ่ายไปแล้ว หนึ่งร้อย บาทต่อตัน คงเหลือ ห้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง บาทต่อตัน ที่ สิบ ซี ซี เอส นะคะ โดยรายละเอียดการสำรองจ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้าย รอบที่หนึ่ง สำรองจ่าย ห้าสิบ บาทต่อตัน ไปเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา รอบที่สอง สำรองจ่าย ห้าสิบ บาทต่อตัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา และกำหนดจ่ายในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที ณ โรงงานน้ำตาลปราณบุรี หรือโรงเก่านะคะ และอัปเดตเพิ่มเติมอีกหนึ่ง เป็นอัปเดตค่าตัดอ้อยสดนะคะ บริษัทไทยรุ่งเรืองคอร์ปอเรชั่นจำกัด โรงงานน้ำตาลลินบ้านไร่นะคะ ก็ได้โพสต์อัปเดตสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อยคู่สัญญา ของโรงงานน้ำตาลลินบ้านไร่ทุกท่านที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ ค่าตัดอ้อยสด คุณภาพดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก อัตรา ตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โดยจะโอนเข้าบัญชีธกสของชาวไร่ ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ซึ่งก็คือวันนี้ แอดนำมาอัปเดตเพิ่มเติมเข้าด้วยกันในคลิปนี้นะคะ ฉะนั้นสรุปแล้ววันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่มีข่าวดีสำหรับ สอง รายการโอนเงิน นั่นก็คือเงินค่าตัดอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทปีผลิต หกห้าทับหกหก โอนวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม และก็มีโอนเพิ่มเติมสำหรับเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย มีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ แอดก็จะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบเป็นระยะนะคะ อัปเดต ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก